หวัดดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่สิบแปด พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับนี่คือตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาที่ได้หลายคลิปด้วยครับเพราะว่าตลาดนี่ใหญ่อยู่ครับงัวหลาย หวัดดีครับ เอาไหนครับบาทนี่สาวน้อยคือเก่าบ่
สาวน้อยสองสาว
โอ้ได้สาวน้อยมากเมื่อนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าบ่ โอ้อายุเพิ่นจักปีแล้วนี่
ว่าสิบเดือน
สิบเดือนเนาะสูงเท่าใดแล้วครับ
ก็ร้อยสามสิบ
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณร้อยสาม
ร้อยสามสิบ บวกลบนี่แหละเนาะ เอาเบือลึงก็ได้แข้งขาตามนี้ว่ามีเนาะ อืมเอาแม่สาวน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพง ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
อีเดือนนี้หมื่นสอง
โอ้หมื่นสองเนาะตัวนี้หมื่นสองเนาะต่อได้คือเก่าเนาะ ต่อได้บาทนี้ตัวนี้เด้บาทนี่ ตัวนี้ แม่สาวน้อยคือกัน
หนังดี
เนื้อหนังดีตัวนี้เนาะ ครับ
ว่าหยอดว่าหยอด
เม็ด เม็ด เท่าใดขึ้นเม็ด
ซ้ำกันครับ ประมาณสามสิบ
ประมาณนี้เนาะ สามสิบบวกลบเนาะ เนื้อหนังดีเนาะตัวนี้เนาะหัวโล้นบ่ครับ
โลดครับ
หมื่นสองห้าร้อย หมื่นสองห้าร้อยเนาะตัวนี้เนาะมดตัวนี้
วัฒนีครับ
มดตัวนี้เนาะเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่ หอยลี่คนเดิม
คนเดิม
จากกมลาไสย กาฬสินธุ์เด้อ
สนใจโทรมาเลยครับ
สนใจโทรมาแน่ บ่ซื้องัวก็โทรมาแน่
โทรมาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำ เออ หาผู้โทรมายากบ่ โทรมาแน่ ห้อยยอดบ่นี่บ่ โอ้ลูกทั้งสองบ่นี่
ลูกแม่นี่
โอ้ตัวตัวนี้กินนมนี่ลูกแม่เพิ่นบ่นี่ตัวผู้นี่ แม่นบ่
ตัวนี้ลูกตัวแม่ตัวผู้นี่ลูกแม่นี่
อ๋อบ่แม่นตัวนี้เนาะ
ครับ มันมาอยู่
มันมาอยู่น้ำกันคอกเดียวกัน ตัวนี้เป็นลูกตัวเมียเนาะนี่เนาะ ลูกแรกเพิ่นบอกห้อยยอด
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นลูกแรก นี่เด้อตัวนี้เด้อครับตัวเมียเด้อนี่นะ
แม่
เออตัวเมียมันลูกคอกเดียวกันไปน้ำกันหลอดๆอืม ลูกตัวแรกเนาะแม่เพิ่นสูงตัวไหนล่ะครับ
ร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกวัดแล้ว ไปน้ำกันดีเนาะงัวหน่อย แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ ราคาเท่าไหร่ครับแม่กับลูก
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยลูกตัวเมียนะครับเนี่ยนั่นลูกตัวเมีย
ก็ได้เดือน
ลูกแรก นี่นี่ตัวนี้ครับนี่ลูกแรก นี่ลูกเพิ่น เอาโคมนี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ ลูกแรกเอาบานนี้โคมนี่ตัวนี้ แม่ตัวพี่
ครับลูกตัวที่สองตัวนี้
อันนี้ลูกตัวที่สอง ตัวผู้นี่ อันนี้แม่เพิ่นด้วยนี่
สองเดือนแม่เป็นสัตว์นะ
โอ้สูงตัวไหนแม่เพิ่น